หนังสือเรียนหน้า สี่สิบหก นะคะ หาผลบวกนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะอ่าขอขยายหน่อยนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ โจทย์ให้อะไรมาคะ แปดหมื่นหกพันยี่สิบเอ็ด บวกกับ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่าเรามาตั้งเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ หลักหน่วยให้มันตรงหลักหน่วยนะคะ นี่หลักหน่วยนะคะ หลักสิบก็ตั้งให้ตรงหลักสิบแบบนี้นะคะ หลักร้อยนี่ก็ตั้งให้ตรงหลักร้อยนะคะ หลักใครหลักมันหลักพันนี่ตรงหลักพันนะคะ หลักหมื่นมีแต่เลขแปดใช่ไหมคะ เราก็ปล่อยทิ้งไว้ อันนี้ไม่มีให้บวกใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็ปล่อยทิ้งไว้ว่างไว้เลยนะ เรามาลองบวกกันทีละหลักนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยทางขวาสุดนะคะ หนึ่งบวกหกได้เจ็ดค่ะ แน่นอนได้เจ็ดนะคะ สองบวกเก้าได้เก้าไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วเก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งตรงนี้นะคะอ่าหลักร้อยศูนย์บวกเก้าได้เก้าบวกทดหนึ่งเป็นสิบเป็นสิบก็ใส่ศูนย์ทดอีกหนึ่งนะคะ เวลาทดก็จะทดไปในหลักที่มากเพิ่มขึ้นมากเพิ่มขึ้นนะคะ หลักที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปอ่าหลักพันหกบวกห้า หกไว้ในใจชูขึ้นมาห้านิ้วหกแล้วเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกทดหนึ่งเป็นสิบสองใส่สองทดอีกหนึ่งนะคะแปดไม่มีตัวทดจริงๆชักลงมาแต่ไอ้ขออภัยแปดไม่มีตัวบวกจริงๆเราชักลงมาแต่มีทดนะคะ มีบวกทดนะแปดบวกทดหนึ่งเป็นเก้านะคะ ก็ตอบ เก้าหมื่นเก้าหมื่นสองพันสิบเจ็ด นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาด้วยนะคะ ขั้นระหว่างหลักร้อยกับหลักพันนะคะอ่ามาดู มาดูอีกสองตัวอย่างนะคะอ่าตัวอย่างแรกนี้โจทย์ให้อะไรมาคะ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด บวกกับ หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า เท่ากับเท่าไหร่คะอ่ามาตั้งเลย เราสามารถเอา หกหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบห้า เนี่ยขึ้นตั้งก่อนก็ได้นะคะ หรือเอาตัวเลขที่โจทย์ให้มาขึ้นตั้งก่อนก็ได้นะคะ สลับกันได้นะคะ เครื่องหมายบวกนะคะอ่าต่อไปมาบวกทีละหลักนะคะ ตั้งให้ถูกนะคะ นี่หลักหน่วยก็ให้ตรงหลักหน่วยแบบนี้นะคะ หลักสิบนี่ก็ให้ตรงหลักสิบแบบนี้นะคะเรามาเริ่มทีละหลักอะไรนะคะ เริ่มจากหลักหน่วย หลักหน่วยทางขวาสุดนะคะอ่าเจ็ดบวกห้า เจ็ดบวกห้าเอาเจ็ดไว้ในใจชูขึ้นมาห้านิ้ว ห้านิ้วเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองใส่สองทดหนึ่งค่ะ ต่อไปหลักสิบคือหกบวกหนึ่ง หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ บวกทดหนึ่งเป็นแปดนะคะ ต่อไปหลักร้อย สี่บวกหกเป็นสิบใช่ไหมคะ เอาหกไว้ในใจก็ได้หรือเอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาหกนิ้ว สี่แล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ สิบก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักพัน สองบวกเก้าเป็น เอาเก้าไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้วเก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกทดอีกหนึ่งเป็นสิบสองใส่สองทดหนึ่งนะคะอ่าต่อไปหกบวกทดหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะ ข้อนี้ตอบ เจ็ดหมื่นสองพันแปดสิบสอง นะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นด้วยนะคะ ระหว่างหลักร้อยกับหลักพันนะลูกอ่าต่อไปมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ โจทย์บอกว่าไงคะ หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บวกกับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่คะอ่ามาดูกันนะคะอ่ามาดูทีละหลักเลย หลักหน่วย หน่วยก่อนเลยนะคะเก้าบวกสอง เก้าบวกสองเป็นเก้าไว้ในใจชูขึ้นมาสองนิ้ว เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งค่ะ ต่อไป หลักสิบ สี่บวกกับแปด เอาแปดไว้ในใจชูขึ้นมาสี่นิ้ว แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสองบวกทดหนึ่งเป็นสิบสามใส่สามทดอีกหนึ่งค่ะ หลักร้อย แปดบวกสาม แปดไว้ในใจชูขึ้นมาสามนิ้ว แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกทดหนึ่งเป็นสิบสองนะคะ ใส่สองทดหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักพัน แปดบวกห้า แปดไว้ในใจชูขึ้นมาห้านิ้ว แปดแล้วเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสามบวกทดหนึ่งเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดอีกหนึ่งนะคะ ต่อไปหลักหมื่น หนึ่งบวกสี่เป็นห้าใช่ไหมคะ บวกทดอีกหนึ่งเป็นหกนะคะ อย่าลืมบวกทดนะคะ ดูด้วยนะคะว่าหลักไหนมีทดหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ตอบหกหมื่น หกหมื่นสี่พันสองร้อยสามสิบเอ็ดนะคะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคอมมาขั้นด้วยนะลูก อ่า ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ